ในยุคที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะมาเพิ่มเติม สีสันให้กับห้องเรียนก็ต้องหา กลเม็ดเด็ดพรายหาลูกเล่นต่างๆมานะครับ ก็วันนี้มี SoundEffect มาแนะนำนะครับเพื่อที่จะทำให้ห้องเรียนมีสีสันมากขึ้นนะครับทุกวันนี้ก็ เด็กๆก็ เริ่มปรับตัวเริ่มปรับสภาพนะครับ แต่บางทีครูก็ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันอยากจะเพิ่มสีสันนะครับนะเราก็ลองมา หา เทคนิคนะครับ หาเทคนิคหาวิธีการที่จะ ตบมุก นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นสาวต่างๆแบบนี้ นะครับ ลูกเล่นต่างๆแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใน ใต้คลิป YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ขั้นตอนนะครับเริ่มต้นก็คือคลิกมาจากลิงก์นี้นะครับนะที่ใต้คลิป YouTube นี้นะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาในหน้าเว็บนะครับ SoundEffect เปลี่ยนห้องเรียนเป็นรายการบันเทิงนะครับ เราก็เลือกนะครับ เราก็ลอง อันนี้ก็เสียงกา เสียงตบมุก นะครับ ลองดูว่า สถานการณ์นั้นเหตุการณ์นั้น นะเตะเตะ เตะเตะ จะมีการเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ปรับตัวนะครับ ก็เริ่มมี two way นะครับ เริ่มมีการตอบมีการหยอกล้อนะครับ บางทีเราก็ ซึ่ง มันจะทำให้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ลองไป ปรับดูนะครับว่า ในช่วงนั้นห่วงนั้น เราจะใช้เอฟเฟกต์ไหนนะครับคุณครูก็ ลองเล่นดูกันก่อนนะครับไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากนะครับ ใช้เว็บสำเร็จรูปนี้ก็ ยาฮูได้นะครับ ว้าว Oh no อันนี้ตอบไม่ถูกนะครับ เสริมแรงได้ครับเด็กตอบถูก ก็สามารถปรบมือนะครับปรบมือ นะครับ ก็ เลือกดูว่าอย่างสมมุติว่าเราตั้งคำถามไปแล้วเด็กๆตอบถูกนะครับตอบถูก ตอบถูก ตอบผิดนะครับ เงียบกริบเลยไม่มีใครคุยกับครู เงียบกริบเลยถามอะไรไปก็ไม่ตอบ มีแต่เสียงจิ้งหรีด นะครับก็ นะเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ ลองดูครับว่าสถานการณ์นั้น เหตุการณ์นั้นเหมาะกับ นะ <laughs> ครับแล้วก็จะสร้างสีสันนะครับสร้างสีสันให้กับห้องเรียนออนไลน์ได้อีกมากเลยนะครับก็หวังว่าคุณครูจะนำไปปรับใช้กับห้องเรียนออนไลน์ในสถานการณ์การเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับ สิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะครับนะ ก็ต้องปรับตัวปรับ สถานการณ์กันไปตามสถานการณ์เนาะนะครับดังนั้นก็ นำไปปรับใช้กันดูนะครับหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องครูกาจพลคนสร้างสื่อครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มีประโยชน์โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ